สวัสดีครับอยู่กับผมคมเบตงสื่อชายขอบ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา กับการรายงานข่าวรอบรั้วเมืองเบตงประจำวันที่ 10 มกราคม 2566 วานนี้ นายอำเภอเบตงได้ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศ ธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินี สิริพัชรมหาวชรราชธิดา วานนี้ นายเอกยาภัยณสงขลาในอำเภอเบตง พร้อมด้วยนางมุกดายังภัยณสงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง นายบุญชัยเลี้ยงพิรมภักดีปลัดอำเภอและนายภูวิวัฒน์สลักคำปลัดอำเภอ ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูปตามโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว โดยมีพระราชปัญญามุนีเจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าว่าวัดเวฬุวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสผมได้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาปลัดจังหวัดยะลานายอำเภอทั้ง8อำเภอหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในจังหวัดยะลา ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทณวัดนิโรธสังฆารามตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ข้าราชการตำรวจสภ.เบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวร โดยเร็ววันนี้ ที่อาคารที่ทำการหลังเก่าสภ.เบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา พันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุลผู้กำกับสภ.เบตงพร้อมด้วยพันตำรวจโททศพลพลอยงามรองผู้กำกับป.สภ.เบตงพันตำรวจโท พงศักดิ์ขุนบันเทิงรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสภ.เบตง พันตำรวจโทสันเพชรทองซุ่มห่อ รองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการสภ.เบตงนำข้าราชการตำรวจสภ.เบตงร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชราชธิดา เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน พร้อมเชิญชวนกำลังพลครอบครัวและประชาชนในพื้นที่ร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อถวายกำลังใจในฐานะประสบนิกรด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ต่อมา มาดูเรื่องเกี่ยวกับความเปรี้ยวความเผ็ด งานนี้สายเปรี้ยวและสายเผ็ดกระอักกันแน่นะครับ เมื่อมะนาวและพริกผลิตขยับขึ้นราคาทำราคามะนาว ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ110 บาท ตกลูกเฉลี่ย 4-5 บาท หากเป็นลูกที่ใหญ่หน่อยก็ 8 บาท ส่วนพริกขี้หนูสวนปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ350 บาท คาดตรุษจีนนี้ ขึ้นอีกพ่อค้าแม่ค้าเร่งปรับตัว วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจราคามะนาวและพริกชนิดต่างๆ ที่ตลาดนัดหน้าดับเพลิงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งพบว่ามีการปรับราคามะนาวและพริกขี้หนูสวนพริกจินดาขึ้นโดยล่าสุดพบว่ามะนาวขึ้นเป็นกิโลกรัมละ110 บาท เฉลี่ยลูกละ 8 บาท ส่วนพริกขี้หนูสวนปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ350 บาท ส่วนพริกจินดากิโลกรัมละ100 บาท และมีแนวโน้มที่จะปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นอีก ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ แม่ค้าขายมะนาวและพริกสดบอกว่าราคามะนาวในระยะนี้มีการปรับราคาขึ้นทุกวัน ซึ่งวันนี้ราคามะนาวอยู่ที่กิโลกรัมละ110 บาท ซึ่งจากเดิมในช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่กิโลกรัมละ70 บาท ขณะที่พริกขี้หนูสวนจากเดิมกิโลละ150 บาท ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ350 บาท ส่วนพริกจินดากิโลกรัมละ100 บาท จากเดิมกิโลกรัมละ70 บาท แม่ค้ามะนาวและพริกสดบอกว่า เท่าไหร่พี่ตอนนี้
จินดา100ค่ะ
100 บาทเมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
70 70 80อยู่ประมาณนี้แหละ
70ขึ้นมา ตอนนี้มีพริกอะไรขึ้นบ้างครับพี่
ขี้หนูค่ะขี้หนูสวน
พี่ดูสวนโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
300 350 บาท
300 ถึง 350 บาทเมื่อก่อนเท่าไหร่ครับพี่หนูสวน
เมื่อก่อน 100 กว่าบาท150 60
โอ้โห แล้วทีนี้ก็มาด้วยมะนาวครับมะนาวพี่ขออีกที
มะนาว100 ถึง 110 บาท
ตกลูกละเท่าไหร่ครับพี่
ตกลูกละ5 บาท4 บาทถึง 5 บาท
ก็
ถ้าเล็กนะถ้าเล็ก
ครับ
แต่ถ้าใหญ่ไม่ทราบ
เมื่อก่อน
มันเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
มะนาวโลลูกเท่าไหร่โลเท่าไหร่ครับเมื่อก่อน
มะนาวเมื่อก่อน60 ถึง 70 บาทอ้าวคนสวยเอาเลยคะ ของใครจ๊ะ หมดแล้วเพื่อนกันหมดแล้วมันจูนกันเป็นอันเดียวกันหมดแล้ว ไม่ใต้ก็เหนือไม่เหนือก็อีสานอยู่แบบนี้แหละ
ลูกตกลูกเท่าไหร่นี่
ลูกเท่าไหร่
ประมาณ
5 บาทมั้ง
5 บาท
น่าจะ
4 บาท 5 บาท
4 บาท 5 บาท
อันนี้มะนาวไร้เม็ดค่ะ
อ๋อมะนาวไร้เม็ดอ๋อ
ค่ะมะกะแป้งกัน100อยู่ค่ะ
อ๋อ
นี่มันไร้เม็ด ซื้อมาค่ะ ซื้อมาก็มีปลูกเองก็มี
แม่ค้าสวยค่ะไม่อยากหน่อยเลย
อืม
เหมาไปทำอะไรอ่ะ พี่กะเหรี่ยง
แล้ว
แม่เท่ชิมฟรี
อันนี้พริก อันนี้พริกขี้หนูสวน
ใช่อันนี้พี่กิน
โลเท่าไหร่นะ
โล300เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนโลเท่าไหร่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี่โล100กว่า200ยังไงก็มี
เนาะเดี๋ยวนี้ขึ้น
แต่ช่วงเนี้ยแพงที่สุด
เพราะอะไรอ่ะพี่มันแพงนี่
เพราะอะไรเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ครับอืม